ทุกคนกับข้าวติ๊กวันนี้กินข้าวอยู่ในป่า
ฝามัน
ขนมจีน ส้มตำเนี่ย มีผลไม้
ขอกิน
แกนั่งไหน
หมูยอ
นะนั่งไหนก็นั่งเลย
ผักเรา นั่งเลยนั่งเลย นี่ทุกคน ถั่วพู
พี่น้อยอูขอแก้วใบหนึ่งในในกระติกนะ
หมกไข่ปลา ข้าวเหนียวเราอันนี้คือข้าวเหนียวเรา
เนี่ยเออหิวน้ำ มีสี่ใบคนละใบ
อ่ะ เนี่ยกระติบ
โอ้ย
เปิดทางโน้น
ข้าวเหนียว
สุดใครอะไม่พูดสักที
ทางตรงกลางตรงกลางทางนี้ เออกระติกควายนี่ละ
มามากินข้าวกันทุกคน
นึกว่าเอาไวน์มา
ป้าแอมบอกวายมันไม่เข้ากัน
เอาไว้บ้านดีกว่านะ
กูไม่เคยขยับ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวน้ำกัน
ส่วน
ทุกคนหัวเราะนี่ข้าวเหนียว
ธรรมดาโลกไม่รู้จัก
แมน
กินแบบนี้ต้องลองรู้จัก
เขาก็สิหูจักกูตอนนี้แหละเนาะบ้านนี้
บ่เห็นบ่ได้ทายข่อยทายมาพี่
ได้ยินแต่เสียงก็พอแล้ว
ได้ยินแต่เสียง เออ
เอาเนี่ย
แซ่บบอตำบักหุ่งค่ะ
เนี่ย
อืมก็
ข่าวญี่ปุ่นก็มี
อืมกินข้าวอันนั้นให้หมดก่อน
ของเก่าเถอะ
เขาเปล่า
จิ้มตำบักหุ่ง
เหนียวเถอะอ่ะนะ
อันเหนียวเดี๋ยว
หนึ่งจนเละเบิดมือครับ
นี่ อันนี้ป้าเขาถาดเขา
ปลาอีหยังก็มา
ไข่ปลา
ปลาอีหยังอ่ะ
ไข่ปลา บลู
ไข่ปลาตัวใหญ่ ๆ ที่เราทอดลูกน่ะน่ะ
อ๋อ
ที่เราข้อลูก
งอฮืองอฮือ
อืมงอหือ
ซื้อเบ้าแม่
เอ้ย
บ่เป็นหยังเดียวตัดออก
ตอนนี้เราตัดต่อใช่ไหม
ตัด เดี๋ยวก็แวะไปจอดอีก
ตอนการตัดต่อเห็นไหม
อืม
น่าจะเป็นไอดอลพักส่วนพักอ่ะ
อืมแม่นปาก
อ่า
อืม
เขาแห้งมัก
ลงได้
คน
ไอ้ติ๊
พี่เอ็มอ่ะ
อืม
กลบมา
หมอเดี๋ยวเขาไปตัด
บอกเที่ยวเดี๋ยวเสียไปตัดอยู่เฮือนพุ่นนี่มาตัด
ติ๊กมันก็บ่มีหมักผิกวะ
มีมักเพชรมานั่นเต็ม
ก็บ่เผ็ด
อืมลูกขาวๆเมื่อกี้มันไม่เก็บมาแก้ม
บ่นี่อยู่ในนี่
เอออะไรนะ
ลูกดงลูกโดดเนี่ย
อะไรนะ พี่สาวอ่ะ
อร่อยอ่ะป้าเด้ลูกโดดเนี่ย
อืม
เต็มอยู่นั่นเนี่ย มันมีหลายห่อเนี่ย
ต้นมันเมื่อกี้ก็ไม่เก็บเลย
บอกไป
แซ่บเนาะ
ส้มมันก่อน
อร่อย
อันนี้ทอด
พอดีเลย อ้าวพวกเจ้าบนเย็นกันติ
เห็นกินข้าวเหนียวกับมันเหล่ามันนี่ตายค่ะค่ะ
ก็นั่นแหละ โอ้ยนี่ เดี๋ยวตอนเย็นไปกินใหม่
อืมแซ่บพี่น้อง
อันนี้อย่างอ่ะ
หมูยอแฮม
แฮม
อ๋อ
พี่นางแกทอดมา
ไม่เอาแล้วข้าวเหนียวเดี๋ยวกินเบียร์ไม่ได้
อืม
พอละ
กินขนมจีนไงป้า
ไม่เอาไม่ได้ทุกอย่าง
อืม
ลองท้องหา
สิกินเบียร์ละเอียงก็บ่ได้
อืม
จังหวะเขาก็รับ
แสดงว่าเตรียมตัวมาแล้วบอก
บ อืม บรรยากาศคือให้มากเลย
อืม
มากลับไปแล้วบอก
ป้า
มาขวางทางทำไม
บวบป้าลูกใหญ่มากเลยนะป้าอืมพี่น้องมันจะบวบ
มาขวางทางมันเนี่ย
บอกใครบอกว่าออกเอาออกกันหมดเมื่อกี้
อืม อืม
คือแซ่บมากเลยอะทุกคน เออมั่งจะบะไหลสดติของจ้ะ
อืม
โอ้ยเวลาอะไร
กล่องกะ
ไม่ตอนร้องเพลงครับ
ไหนขนมจีน
นี่ไงขนมจีน
ก็นี่ไง น้ำ
น้ำ
อ๋อ
เงี้ยว
น้ำเงี้ยวอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
อุ่นมาเรียบร้อยแล้ว
มีน้ำเงี้ยวอีกทุกคน
อืม อันนี้เข้ามาแทนแอปเปิลไง
อืม
เออ ใช่
ป่าเนี่ยเอาแอปเปิลออกใส่ถุงไว้น่ากินใส่อันนี้ก็ได้เนี่ยอืมคือแซ่บทั้งไข่ปลา
ใช่ ขนมจีนเมื่อวานอร่อย
ก็นี่แหละมันเอาใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย
ก็ไม่ยกขวายเพิ่นมางั้นนะ
กินนี่ก่อน
อืม เห็นแล้วห้าทายแล้วอัน
บากินอีหยังไม่ยกหรอกอืม
หมกไข่ปลา
มกไข่ป่าใส่ผักชีลาว
แซ่บ
เขาไม่พูดถึงกล่องหาเขาเคยเห็นหัวฝากกินมั้ง
อืมหนูไม่ได้เอาขากล่องมาขนาดขากล่องมาเขาทายลงเนี่ยเขาสิเห็น เวลาเขาจบ
อืมมันค่อยกินเป็น
มาแวะกินข้าวมันไก่
อืม
แต่แซ่บ
ขึ้นถ้วยเมื่อกี้
เอาลงถ่าย อันนี้ตั้งมือนี่แล้วก็คุยกินเนี่ยค่ะมันค่อยแซ่บอืม
ออกจากร้านมา
อ่าก่อน
แพง
สิบเอ็ดโมง
โอ้ยแพงไม่ได้ต้องกล่องต้องสูงกว่าเนี่ยลงข้างล่าง
ขากล่องมันเหมาะมาก
ทุกคน เบอร์เอาขากล่องมามึงมือข่อยเอามาเจ้าก็บ่พาข่อยมาเนาะ
โอ้ยเสียใจ
บ่มีไผว่างน้ำข่อยหนูแบกขากล่องมาเลยค่ะแบกมาสองรอบสามรอบบ่ได้มาขายสักทีปะ
ไม่มีใครชวนนี่
อืม
เออ
ข่อยบ่ได้ว่างเด้วยส่วงไอ้ติ๊กว่าแต่ก่อนน่ะ
ไม่มีกุมารทองเลยไม่รู้ว่าใครแบกอะไรมา
บ่มีกุมารทอง
กัดกันละหมามัน
อืมควันอันหั่งไข่เพิ่นบัดนี้พี่น้องหายกว่าเอฟเฟกต์
อืม
หายกว่าเล่นคอนเสิร์ตเหมือนกัน
ใช่
เอาก็ใครบอกว่ากลัวยุงอ่ะ
ปล่อยนี่ละ
อบตัว
โอ้ยหอนเหงื่อแตกเลยพี่น้อง
มันไม่ได้เอาอะไรมา
เบื่อเอายากันยุ่ง
มี ก็อบไว้ตั้งแต่นี้แล้ว
ห้างไทยนี่แหละมันลายดีกว่ายากันยุงนี่
อืม
เอาคนสิตายก็ยังยุ่งเดี๋ยว
บ่ตายมันผัดไปแล้ว
อะไรขนาดหมาป้ามันจะคลอดลูกกันเนาะป้า
แมนมือนี่บ่
อืม
ไม่งามแต่
เดี๋ยวถ้ามาคลอดลูกก็กลัวหนึ่ง
อ้าวหนู
มันหวงลูกมันละ
ถ้าคลอดลูกมันจะห่วงลูกนะ
ไม่
อืม
บอ
หอมโซดาไม่หอม
ไม่ถ้าหมาเราเลี้ยงมันคุ้นมันก็ไม่เป็น
โซดาเป็นหมาที่แต่มาก
อืม
ฮะ
อยู่กับคนตลอด
เส้นมะฮุงหลวงพระบางนี่
พี่น้องขาดริบนึงอืมเสร็จมังหุงร้องพระบัง
โอ๊ย อร่อยก็อร่อย
เลิศแล้ว
เทแม่
เออ
บ่อดบ่ไหวแล้วช่วยน้อง
แล้วก็จะกิหันก็หันใส่นี่
จก
โอ๊ย
เทโลดเทโลดข้าวเหนียวนะเอานี้จากเรา
เอาหมูเจ้าว่ากินเหรอ
คอยสิได้ชน
อืม
คอยอิ่มแล้วเด้อนี่
โอ้แมง
พ่อแล้วขนาดข้าวเหนียวน่ะ
ก็เอาเวลาก่อนเดี๋ยวไปเดินไปเดินกันนะไปเดินกันนะใช่ไหม
ไม่งั้นมันกินไม่ได้นะมันแพ้ มัน มันจะอืดแล้วมันจะไปตีขึ้นแล้วมันแพ้ตาแดงอะไรพวกนี้
รู้สึกจุ๊
วันนั้นที่เขาตอนนั้นมาท่านพี่บีครั้งหนึ่งแล้วเขากินข้าวเหนียวอะแกงอะไรอ่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ไปกินเบียร์ให้มาแล้ว
อืมโอ้ป้า
เพราะ
ทีนี้
บอกอึดอัดมากๆเลยอ่ะ
นั่นแหละ บางเดินไปส่งหน้าบ้านป้าเล็กจอดรถไว้หน้าบ้านป้าเล็ก
ถ้าคนกระเพาะไม่ดีก็แบบนั้นเนาะ
ใคร
ก็วันนั้นน่ะที่เจ้าแพ้ข้าวเหนียวน่ะ
มันตีเนาะปันเนาะมันอันนั้น
อึดอัดมากๆเลยแบบเนื้ออืด
กระเพาะไม่ดีด้วย อายุมากด้วย
อืม
อืม
อืมมีส่วน
มันอืดอืม
มันย่อยยาก
มังนาวตัวปลูกเองมาติด
เอาบอก
อืม
เค้ก
ไม่
แคบแถวเอง
เค้กกินไม่ได้อะ
เคยเจอน่ะ
อะไรก็ไม่เอา
ต้นไหน
ฮะ
แกบอก เปรี้ยวแกบอก
ไม่อะ
เปรี้ยวบอก
อืม
อ่ะ
ไม่เปรี้ยวนะ
ผสมอ่ะอืม
เก็บแถว
อืมเห็นป่ะหนูบอกอะใส่สองอันเองใส่สองกิบ
ไม่เปรี้ยวนะเนาะพอดีพอดี
อืม
เท่ได้เท่โอ้ย
ถ้าไม่เปรี้ยวก็ไม่
เศร้าเศร้า
พุ่น
ถ้าไม่เปรี้ยวก็ไม่อร่อย
เท่เลยนะเท่ทางพุ่นมันบ่ได้เห็น
เอาแล้วก็
ก็สิได้สดเขาบริยานคนดอกติกน้ำก็อยากกินนะเขาสิ้นแล้วเดี๋ยวนี้ในช่วงนี้นั่งมั่งรู้สึกจะกินบ่อยเหลือเกิน
ได้ไหมได้รางวัลปะ
บ่ บ่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ได้แต่ได้แต่แก้วเอ้ยได้แต่ถ้วย
เอารางวัลที่หนึ่งเลยนะปะ
ใช่ แล้ววันนี้จะได้
อืม
อืม
เนี่ยตอนเนี้ย
หมาก็จะคลอดลูก
กินกับแกล้มเอาเขาอยากกินข้าวเหนียว
กินผู้เดียวคนนึงอะ
จะจำมะละกอกินข้าวเหนียวมันมันมันเป็นชู้มาเลยนะเนาะ
อืม อร่อย
อร่อย
ขนมจีนน่ะเป็นชู้มากกว่า
อืม
เอามา
น้ำเงี้ยวก็แซ่บแซ่บได้ให้ยาย
แล้วแต่คนมัก
แมนอืม
ข่อยบ่มีตีนไก่เด้อบ่มีอันนั้นเด้อเพราะว่าเฮ็ดข้อซ่อง
อืม
เอามาไหมแก้ว
ผัวหนูบอกเอาตีนไปมั่งใส่
มั่ง แก้วมั่งเหรอเนี่ย
ตีนมั่งมันใหญ่เด้มันอวบเด้
เอานี้เอานิดหนึ่ง
ปุ่มปุ่ม อ๋อนะข้าวเหนียวหน่อยอันนี้แบบบาง
เอาข้าวเหนียวใหม่แล้วมันไม่เหนียว
อืม
พอแล้วพอนิดเดียว
อืมข้าวเหนียวเกาอืม
พอแล้วปิดปิดปิด
ก็ย้อนเพื่อนให้ข่อยหนึ่งหลายแล้วบ่มีใครไปกินน้ำข่อยข่อยก็
ป้าเอามีการเอามาแขนแอลอยู่
พอแล้ว
รถไฟขาสั่น
เอายากันยุ่งแขนแอลพี่น้องเขาจะตายให้เบิง
เอามือนั่นน่ะเขาผู้ใดไล่สดเต้นด้องด้องกับยากันยุ่ง
พี่น้องน้ำโคกเด้อนี่น้ำโคก
พอ
หอยอยู่
พอเห็นพี่เอ็มเต้นเขาโอ้ยขานั้นนั่นนึกในใจค่ะนะโอ้ยเต้นนะได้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 ที่แล้วหน่อย
อายุ
เนี่ยอืมวันนั้นไม่มีไม่มีไม่มีน้ำดำไม่มีอะไรเลยนะ
ฮะ ฮะ
น้ำลายล้วนๆ
ฮะ
อืม
มั่งได้
วันนั้นไม่มีเลยนะ
พี่น้องอันนี้น้ำโคกเด้อ
เปิดเพลงขึ้นแน่ๆมันกับมวนถึงต้นเพื่อๆเหนียวค่า
เออ
อืม
ไล่สดอยู่เฮาเปิดเพลงมาได้
เปิดเพลงไง
อืม
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดได้ใช่ไหมเออนี่แหละยิ่ง
อืม
เปิดเพลงไทยน่ะ
สนุกใหญ่เลย